เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับมาติดตามข่าวร้อนละครับกระแสแรงสุดๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมหรือว่าการปลดโค้ชในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับหลังจากที่มีข่าวในการปลดไปแบบฟ้าผ่านั่นก็คือรูเบนอาโมรีมแล้วก็ทางด้านของมาเรสกานั่นเองกุนซือของเชลซีนะครับสิงโตน้ำเงินครามซึ่งล่าสุดนะครับสำนักข่าวต่างประเทศของสเปนเนี่ยนะครับอย่างทางด้านของฟีชาเคสเนี่ยนะครับสื่อดังเนี่ยมีการรายงานออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมตัวที่จะปลดอาร์เนอร์ สล็อตออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมภายในสัปดาห์นี้นะครับหลังทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับสำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับคือถ้าตามเนื้อหาข่าวเลยเนี่ยเขาบอกว่าอาร์เนอร์ สล็อตเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ อาร์เนอร์ สล็อต will not continue at the helm of Liverpool beyond this week คือต้องบอกนะมันคล้ายๆกับการฟันธงมาแล้วอะนะสื่อของสเปนเนี่ยลงบอกว่าอาร์เนอร์ สล็อตจะไม่ได้ไปต่อแน่นอนกับลิเวอร์พูลนะครับปัจจุบันเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่อันดับ 4 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะมี 34 คะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลถึง 14 คะแนนนะครับโอกาสป้องกันแชมป์เนี่ยก็ต้องบอกว่าน้อยอะนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาแล้วทำฟอร์มได้ดีจริงๆมันก็ยังสามารถที่จะพอนึกได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาตามความเป็นจริงฟอร์มของอาร์เซนอลณขณะนี้ต้องบอกว่าฉุดไม่อยู่แล้วนัดถัดไปลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลโอ้โหบอกได้เลยครับว่าเดือดยิ่งกว่าเดือดนะนั่นอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายหรือไม่นะครับในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือหรือว่าตัวผู้สอนของลิเวอร์พูลนั่นเองนะแล้วก็เล่นที่บ้านของอาร์เซนอลด้วยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูแมตช์นั้นว่ามันจะถึงตรงนั้นหรือไม่นะครับแต่เอาตรงนี้ก่อนว่ารายงานล่าสุดเนี่ยของแดนกระทิงดุเนี่ยนะครับเขาก็มีการอ้างนะฮะว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยได้ทำการตัดสินใจไปแล้วแหละแล้วก็ได้เริ่มกระบวนการหากุนซือคนใหม่โดยมีสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกองกลางกัปตันทีมเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญด้วยเพราะว่าทางสโมสรเนี่ยก็ยังมีความเชื่อแหละว่าการจะปลุกหงส์ได้ต้องใช้ตำนานหงส์นะครับสโมสรเชื่อว่าบุคลิกเป็นผู้นำของเจอราร์ดรวมไปถึงประสบการณ์ของเขาที่อยู่ที่นี่เนี่ยเหมาะที่จะนั่งกับกุนซือนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือต้องการใครที่จะเข้ามาเป็นโค้ชก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้แต่ถ้าหากว่าเชียร์เจอราร์ดนะครับก็ขอให้พิมพ์เลข 8 เข้ามาแล้วกันนะส่วนจะใช่หรือไม่ใช่ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยการรายงานยังบอกอีกนะครับว่าอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยตอนนี้ผลงานของเขาห่างไกลจากเป้าหมายอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นจริงเลยแล้วมันคือ fact เลยนะการมาถึงของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยยาวไปจนถึงตัวผู้เล่นยันมานั่งสำรองนะครับการลงทุน กับการซื้อตัวผู้เล่นการลงทุนในการสร้างทีมของอาร์เนอร์ สล็อตไม่ใช่น้อยๆทางสโมสรและก็ทางสื่อสเปนเนี่ยมีรายงานออกมาว่าใช้เกือบ500ล้านยูโรในการเซ็นสัญญานะครับซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยก็ประมาณเป็นหมื่นล้านนะ 18,000 ล้านบาทเลยนะโอ้โหโคตรโหดนะครับความเป็นจริงเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลยกับเงินลงทุนที่ลงไปนะครับกับผลงานที่มันออกมาเนี่ยและความสม่ำเสมอในการเล่นการแข่งขันในการจะเป็นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกจะเป็นแชมป์ยุโรปเนี่ยมันสำคัญมากกับความต่อเนื่องแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลไม่สามารถสร้างความต่อเนื่องได้ซึ่งตรงนี้คือปัญหาที่ทำให้อาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยถูกคณะกรรมการหรือว่าทางบอร์ดของลิเวอร์พูลเนี่ยไว้วางใจน้อยลงเรื่อยๆทุกสัปดาห์นะครับแล้วสิ่งสำคัญเลยตอนนี้ทีมมันขาด character ทีมมันขาดidentity นะครับคำวิจารณ์หลักๆเลยเนี่ยนะครับคุณภาพในการเล่นเอกลักษณ์ความชัดเจนลิเวอร์พูลไม่สามารถสร้างให้มันเป็นรูปธรรมได้อย่างชัดเจนนะแต่ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่มุมมองนะว่าใครจะมองว่าเฮ้ยชอบแบบนี้ไหมหรือว่านี่แหละคือแบบนี้นะครับอ่ะความไม่สอดคล้องกันของการป้องกันเกมรับไม่ดีว่าอย่างนั้นเถอะนะครับความเด็ดขาดในเกมรุกแต่เอาจริงเกมรุกก็เริ่มที่จะเด็ดขาดขึ้นบ้างนะครับแต่ต้องยอมรับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันยังไม่โดดเด่นถึงขนาดที่ว่าลงทุนไปเยอะขนาดนี้อยากได้มากกว่านี้หรือพูดง่ายๆว่าความคาดหวังมันสูงแล้วกันนะครับยังไม่ตอบโจทย์นะครับแล้วแรงกดดันจากสื่อของอังกฤษเองนะครับต้องบอกว่านี่คือแรงกดดันที่มหาศาลนะครับเพราะว่าทุกสัปดาห์เนี่ยจะต้องมีการจี้จุดแล้วว่าเฮ้ยเป็นยังไงอยู่ต่อไหมออกเลยหรือเปล่านะครับจะแข่งขันได้หรือเปล่าแล้วสัปดาห์นี้เจอกับอาร์เซนอลนี่คือตัวชี้ขาดว่าสุดท้ายแล้วจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อแต่ว่ามันจะวนลูปหรือเปล่านะครับโอ้โหต้องบอกว่าแรงกดดันที่มันถาโถมเข้ามาแบบนี้มันเลยพุ่งเป้าไปที่การเลิกจ้างหรือว่าการไล่ออกนั่นเองนะครับทางลิเวอร์พูลก็เลยเป็นการจุดชนวนแหละครับว่านี่แหละครับคือสิ่งที่มองไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้เลยทำให้สโมสรเนี่ยนะครับมองหานะครับเป้าหมายใหม่เพื่อที่จะทวงคืนความยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลให้กลับมาได้โดยทันทีแหละครับแต่โค้ชใหม่เนี่ยต้องรับความท้าทายได้โดยทันทีเหมือนกันนะครับแล้วก็แบกรับความกดดันความคาดหวังต่างๆนานานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าไปมองดูกันแล้วนะผลงานของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยนะครับก็คุมทีมลิเวอร์พูลมาถึงตอนนี้นะ85 นัดนะครับชนะ 53 นะแพ้แค่ 19 เองนะเอาจริงๆ win rate เนี่ยหรือว่า point per match เนี่ยมีอยู่ที่ 2.02 ต่อ 1 เกมนะครับคือถือว่าเยอะเลยนะถ้าเทียบกับรูเบนอาโมริมเนี่ย1.43 โอ้โหห่างกันเลยนะครับห่างเยอะแล้วที่สำคัญห่างเยอะไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษรูเบนอโมริมได้แค่ 1.23 คือยังไม่ถึงแต้มครึ่งเลยด้วยซ้ำในการลงสนามตอน 1 แมตช์แล้วอโมริมคุม 63 เกมแพ้ไป 23 สล็อตเนี่ยคุม 85 แพ้ 19 นั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มอาจจะยังไม่เข้าตาสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลแต่ว่าตัวเลขก็ยังบ่งชัดว่าสถิติการคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตยังดีกว่ากุนซือหลายๆคนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแน่ๆก็คืออโมริมดีกว่าเยอะนะครับแต่ถ้าหากว่ามันไปต่อกันไม่ได้จริงๆนั่นก็อาจจะเป็นกุนซือคนใหม่ตอนนี้ก็ต้องมองไปที่สตีเฟนเจอราร์ดทั้งสื่อสเปนเนี่ยมีการพูดถึงเพราะว่าเคยพากลาสโกเรนเจอร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของสกอตแลนด์เมื่อปี 2020/21 ว่างงานจากการเป็นกุนซือมาเนี่ยตลอดนับตั้งแต่แยกทางกับอัลอัลติฟาร์กสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งเจอราร์ดเนี่ยน่าจะพร้อมเข้ารับงานคุมทีมหงแดงเบื้องต้นระยะสั้นนะครับอย่างน้อยก็จนจบฤดูกาลทั้งนี้นอกจากเจอราร์ดแล้วเยเกนคลอฟก็ยังถูกพูดถึงนะครับในการกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลแต่เอาจริงยากนะ สุดท้ายถ้าจำเป็นนะครับที่จะต้องปลดอาร์เนอร์ สล็อตในช่วงเวลานี้แล้วกุนซือใหม่ที่จะเข้ามาเป็นสตีเฟนเจอราร์ดวัย 45 ปีจริงๆแล้วล่ะก็นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานของเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเพราะในการคุมทีมเนี่ยนะครับเรนเจอร์เนี่ย192 แมตช์นะครับ point per match เนี่ย 2.15 เลยนะสูงเวอร์เลยนะครับทำได้ดีนะชนะไปถึง 124 เกมโหดมากนะแต่พอมาเป็นกุนซือของแอสตันวิลล่าเนี่ยตอนนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ point per match เนี่ย 1.18 เท่านั้นนะก็มองดูแล้วเนี่ยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันเคี่ยวกว่าไงแต่ตอนนี้เนี่ยจากประสบการณ์แล้วระยะเวลาในการพักแล้วก็ได้มีเวลาในการคิดเนี่ยนะครับมองไปที่สตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยการคุมทีมครั้งนี้ในการกลับมากับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แน่นะอาจจะสามารถเร่งเครื่องจักรสีแดงหรือว่า Red Machine เนี่ยนะครับกลับมาพุ่งแรงได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะสู้แล้วก็ต่อกรทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างดุเดือดแล้วก็ไปลุ้นแชมป์ลุ้นบอลทั่วยุโรปนะครับลุ้นในรายการต่างๆอันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะคาดหวังแล้วก็อยากจะเห็นมากที่สุดนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่ามองไปที่กุนซือคนอื่นในช่วงเวลานี้สำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ทางสื่อต่างประเทศอย่าง Give Me Sport เนี่ยก็ได้ลงไว้นะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ ที่จะเป็นโอลิเวอร์การ์ดเนอร์เหมือนกันเอาซ้ำกับแมนยูนะครับรองลงมาก็สตีเฟนเจอราร์ดซินดีซีดานนะครับเชสฟาเบกัสนะครับหรือว่าอังเก้ปอเตสโกกูนั่นเองนะครับอ่ะก็ว่ากันไปแล้วกันนะถึงตรงนี้สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่ได้มีการปลดเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าหากมีการปลดเกิดขึ้นมาตามสื่อสำนักข่าวของสเปนรายงานมาตรงนี้นะก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเดือนหฤโหดต้อนรับปีใหม่กันแบบชนิดที่ว่ามีการปลดโค้ช ไล่เรียงมาทีมยักษ์ใหญ่อย่างเชลซีแมนยูและตามด้วยลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50%ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ